โมงรอบีมนั่นน่ะ ขาวๆด้วยนะ
ขาวกว่า
มีไหมอ่ะ
ยัง
ทำอะไร ได้ได้ ปุ๊บถ่ายก็ได้เดี๋ยวมันเต็มนะ อ่ะก็
สู้จากใครก็ไปด้วยหรือเปล่าพี่
ระวังนะถ่ายใกล้ๆโซ่อ่ะ
บอกว่าเต็ม
ใครก็โซ่ครั้งแรกอ่างสลานะ
แล้วอันนี้ก็คือครั้งที่สองเหรอ
บ้า
ครั้งที่สองที่มันจอดเนี่ย
แรง
ดับแล้ว
อุ้ย เขาเล่นนี่นะ
ไม่ดีหรอก
คะ นี่ ไว้
เตรียมมา
โอ้ย
เอาน้ำหอมเนี่ยพี่เป้า
บีมา
มอบเลย
ความโสดแบบมัน
แรงมากจริง
เอานิดเดียวพอได้ไหม
ไม่ได้หรอก
ถ่ายก่อน ถ่ายก่อน
ไปก่อน
ไปก่อนได้สวัสดีครับ
คืออะไรเปิด
ลงมาหน่อยลงมาหน่อยลงมาหน่อย
ทำอย่างนี้นะ
อย่าให้โดนหลุยทำไมเป็นตรงนี้เหรอ ขอพรพี่ต้องให้พรหรือยังไง
ให้พร
ให้พรแล้วให้น้อง
ผมรดน้ำน้ำหัวไปรุ่น
พี่เป้าบอก ไม่มันต้องมีน้ำไม่ใช่กบ
เชื่อ
ขอให้หลุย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 เพื่อนหลุยหลุย
ครับ
ขอให้ เป็นคนดีใจดีประสบความสำเร็จ ตั้งใจทำอะไรดีแล้วมันก็จะออกมาดี เป็นคนดีอยู่แล้วลูก ตั้งใจทำงาน
ครับผม
L L
เจอกันคอนโดไง เจอไหมจะกลับเร็วเหรอ
หอม
ให้สูงสัก5 เซน พี่เป้าบอกขอให้สูงสัก5 เซนก็อยากสูง
เดี๋ยวเขาจะสูงนะคะ ใช่ เดี๋ยวเขาจะสูง ถ้าสูงก็ว่าดีมาก บอกเขาจะไปเล่นช่องเจ็ดแต่ดาราช่องเจ็ดแค่วันนั้นเป็นนางสาวไทย
งานผมมาด้วย
นางสาวไทยแต่ละคนปรี๊ดหมดเลย แกรักษาเนื้อรักษาตัววันปี
มาโซ่มา
โซ่มานี่ โซ่ไปไหนวะ
ดูแล้วดูแล้วฟอร์จูเนอร์ฟอร์จูเนอร์เดี๋ยวโดนรถก็นะ จะไปแปะรถก็นะโดนอ๋อมีไปตามอย่างนั้นไม่ออก
ดูดิ ต้องดักรอ
เยี่ยม
ฟิล์มหล่อทะลุแป้ง ฟิล์มเอาไปปัดที่ปั๊นต่อไหม
ไม่เอาหรอกโดนเตะเตะ
ไม่มีอ่ะ มีไหม
นี่ไงแปะหน้าแฟน
สวัสดีครับ
โซ่
โซ่พี่ขอน้องให้
ไปถ่ายคู่เลยดิแถลงข่าว
อันแด่อันแด่
ยังไงไปถ่ายคู่ก็ไม่รอดหรอกไม่ยอมไปเถอะ
โอ้มาถ่ายรูปคู่เลยดิ
เฮ้ยพี่น้องอ่ะแบบเบาๆพี่เดี๋ยวผมให้บัตรนะ
เออ
สีปากเลย นึกเหรอจะยอมอ่ะ
โอเค
ตรงนี้ไหน
ต้องกรอกอ่ะ
บีมโซ่
เจ็ด เออโอเคเอาไป
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยระวังย้อย
ระวังย้อย
บีมโซ่ครับ
บีมเล่นร้องแรงอ่ะเข้าปากเลยอ่ะ
พี่นุช
สวยสวย
สวยสวย สวยสวย
เพื่อนเลยอ่ะ
เราล้างหน้าไหมครับ
ยางเบลยังไม่เลอะ
พี่เบลลุงพี่เบลถ้าพี่เบลออกมาแล้วพี่ เลยว่า
ป๊อป
นี่ไง
อ๋ออันนี้
อะไรบ้าง
เขาได้ยินแล้วไม่ออกว่าหรอ
พี่เบลถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
ไม่ไม่ถึงอะไร
พี่เขาถ่ายรูป ไปถ่ายรูปข้างนอกเถอะพี่
บีมสู้
บีมเบลมาบีมเบลมา
เบลออกมาเร็ว
บีมเบลบีมเบลมา
เบลมอบเลยมอบ
เอาละเดี๋ยวเรา
เบลยังไงก็ไม่รอดหรอก
เอาละ
เบลคิดว่ารอดป่ะ
เบลจะรอดได้ยังไง สวยอ่ะ
เบลบุกแรงมาทำไม
อยู่
โซ่ว่าต้องขันเลยไหมโซ่
เบลหัวเลยหัว
โซ่ทั้งขันเลย เออทำดี
ทำดี
ระวังนะแก
หมดแล้วอ่ะ
เล่นถ่ายให้หน่อย
ไม่นั่งน้องทางนี้นะเนี่ยโอ้โห โอ้โห
เล่นถ่ายให้หน่อย เล่นถ่ายอุ้ย
พี่ป้าผมนอนเลยอ่ะ เนี่ย
พี่ไม่ต้องแก่นะ
แก่สวยงาม
สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ อยู่กับครอบครัวนะ รักครอบครัว
เดินดูตาหนักๆนั้นน่ะ
ครอบครัวคนจีน
พี่คะจ่ายค่าหนู50 บาทค่ะ
ขอที่ขอที่ขอที่
พี่เขาบอกรีบเหรอ
มาอีกแล้ว
เขาเล่นกันวันอาทิตย์ไหม
โซ่ล้างให้ปะ
ล้างมาพี่เดี๋ยวผมเอาน้ำให้
กางเกง เบลนี่มันเลอะอยู่แล้ว
มันเป็นลายซื้อมาโดยงานนี้เฉพาะ
ขอโทษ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 
ตั้งใจไม่
ตั้งใจ
ตั้งใจ
หลบหลบ อย่าหลบดิหลบเถอะอันตราย
อุ้ยอย่างแรงเลยนะดีดพี่อย่างแรงเลยเนี่ยแค่พี่ทำอย่างนี้เฉย
อ่ะเหรอ
อ๋อแล้วก็ ถ้าหน้าฉันเป็นผื่นนะโซ่
ก็ครีมโซ่ไง
ไม่ทันแล้วพี่นาย
มันเป็นอยู่แล้ว งอนไม่ตาม3 วัน
วันหยุด
เพิ่มอีก2 วันให้ยังอยู่ยังอีก2 วันได้ นอกเหนือจากนั้นหมดสิทธิ์หมดโควต้า เพื่อนไหม
ไม่ใช่รถเปื้อนนะเสื้อเฮ้ยเออเสื้อ
อ๋อ
เออไปเช็ดรถให้มันอีก
อ๋อแหมพี่แอฟแค่รถ
นายกดเลยบอกว่าตามแค่วันคู่วันขี้พอ
แหมนึกว่ากลัวรถเปื้อน กลัวรถสะอาด เดี๋ยวจะไม่เป็น character
ย้ำย้ำย้ำ
เขียนเลยเขียนเลย
ย้ำจุด
หน้าแดงแดง
เป้า
โอ้
อุ้ยตาไว้ดีนะ
ผมก็นึกโอ้โหตุ๊ดมาก
แม่แล้วเกิน
อ่ะสามคนแบบสวยๆหน่อย
เช็ดหน้า
นี่มันก็กระดาษเปียกเช็ดแล้วก็เปียก
โอเคนะ
จะมีน้ำใจขนาดนี้แล้วก็
โอ้โห
เบลถึงขึ้นก็โทษโต้
พี่ผมมีของนะ
มีอะไรอ่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวของจริงอ่ะ
เบลลืมตกใจอ่ะเมื่อกี้
เอาใหม่ใหม่ตกใจลืมตกใจ เอาใหม่
เบลลืมตาด้วย
สามคนสามกล้องเลย
สมาคมตาชั้นเดียวมาอีกแล้ว
ของกล้องนี้นะครับสามคนครับ
อยู่ตรงข้าม
อยู่ตรงข้ามมา ปกติตา
เหมือนมีหกขีด
ชั้นเดียว
เวลาที่ผมมีหกขีด
ก็ยืนเฉย
ครับผม
เบลทำตาโตตี อะไร ไม่ให้หรอก
โอเคครับ
คืนไป ให้ทำไม ถามทำไมวะ
โอ้โหหล่อสุดอ่ะ นี่นึกว่าโฆษณา ล้างหน้ากันนี่
ไปร้านอาหารเขาไม่ให้เข้านะ
เออประเด็น
ไม่ให้เข้าเป็นนิสัย
ต้นคอเต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมไม่ออกวะ
มันเป็นลายกางเกงไหมล่ะ
เฮ้ยเพื่อน
กางเกงมันหลุด
เบลอย่านะ
ช่วยเห็นผมเป็นผู้หญิงบ้าง แต่ละคน
โลจ้า ไม่ใช่
ไม่รู้อะไรเรียก
เขาจอดเลยนะ
บาย
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด เข้าใจชะตาชีวิต ผ่านโลกมาเยอะ
โลมีน้ำเหลือไหม
อุ้ยพี่ฝนคันนี้ทะเบียนฟินมากเลยอ่ะ
แล้วก็บอกว่ารถติดแล้วก็ช้า
มันเจม
สวัสดีครับ
เจอกัน ยังเจอเดี๋ยวไปเต้นด้วยนะ
สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
พี่เอ๋ไปไหนอ่ะ นี่ยังไม่ออกแล้ว
สวัสดีครับ เฮ้ยโดนแม่เพราะว่าข้างใน เยอะ ไปนะ จอดนี่เลยครับ